จำหน่ายไปเถอะ ท้ายที่สุดนี่นะครับก็ศาลก็ถอนประกันผม พร้อมกับนิสิตสินธุไพรในขณะนั้นสองคน
อืม ค่ะ
จากเนี่ยนะครับ ผู้ที่ถูกยื่น ถูกพิจารณาเนี่ยนะครับกว่าสิบคน เพื่อที่จะบอกว่าเมื่อความจริงปรากฏกับศาลนั้น
ค่ะ
ก็เป็นอำนาจของศาลนั้นๆในกรณีนี้เป็นอำนาจของศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
อืม
คือแม้ว่าคุณชาญชัยเนี่ยไม่ใช่ผู้เสียหาย
ค่ะ โดยตรง
นะครับแต่ว่าเมื่อความจริงปรากฏกับศาลนั้น
ค่ะ ต่อศาลอืม
นะครับก็เป็นหน้าที่ของศาลว่าคำพิพากษานั้น ได้เป็นไปตามหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุดหรือไม่
อืม
นะครับ คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ศาลจากเดิมเนี่ยนะครับมีคำพิพากษาขาดอายุความไปสองเหลือสิบนับพร้อมหนึ่ง
ค่ะ
เหลือแปดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จากสามคดีปปชเนี่ยเป็น เป็นโจทก์อยู่สองคดีและอัยการเป็นโจทก์หนึ่งคดี
ค่ะ
นะครับก็เป็นหน้าที่ของโจทก์ ที่จะต้องไปทำนะครับข้อเท็จจริงพร้อมด้วย ทั้งเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร และก็ แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจกรมราชทัณฑ์
อืม
ณเบื้องต้นณขณะนี้เนี่ยนะครับแล้วก็นัดพร้อมหรือไต่สวน
ค่ะ อืม
ที่น่าสนใจคือว่านัดพร้อม
นัดพร้อมหรือ
หรือไต่สวน
ค่ะหมายความว่า
เมื่อเทียบเคียงกับกรณีของผมเนี่ย
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าศาลก็วันนั้นก็ไต่เลย แล้วก็ มีการวินิจฉัยในวันนั้นเลย
อืม
ในการถอนการประกัน เพื่อจะบอกว่า ตัวอย่างก็เคยมีให้เห็นอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ยกตัวอย่างจากผมเองนี่แหละ
ไม่ไม่ใช่ไม่เคยเกิด
ก็เกิดนี่ก็เกิดเกิดกับผมเอง
แบบนี้เคยเกิดแล้ว อ่า
นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องกระบวนการพิจารณาของศาล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ที่จะคิดว่าจะต้องใช้เวลาอาจจะไม่ใช้เวลาหรือใช้เวลา
ก็ได้
มากกว่าวันที่สิบสามมิถุนายนไปก็ได้หรือจะจบในวันนั้นเลยก็ได้
อืม
ถ้าข้อเท็จจริงมันเพียงพอที่จะวินิจฉัย
จบหมายความว่าเอ่อสิ่งที่ปรากฏต่อศาลซึ่งเบื้องเอ่อซึ่งเบื้องต้นอาจจะมาจากสิ่งที่คุณชาญชัยได้มีการร้องถูกไหมคะ
คือคือข้อข้อเท็จจริงที่คุณชาญชัยร้องก็ยังอยู่แต่ว่าก็ยกคำร้องส่วนนี้ไป
อ่าก็คือคุณชาญชัยไม่เกี่ยวละ
แต่ว่าเมื่อเมื่อความปรากฏข้อเท็จจริงกับศาลเนี่ย
อ่า ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่งนะครับให้แต่ละหน่วยงานสามหน่วยงานเนี่ยทำ
อืม
ข้อชี้แจง
อืม
รวมทั้งฝ่ายโจทก์และจำเลย
ค่ะ
นะครับจะต้องทำคำชี้แจงภายในสามสิบวัน
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อมีการนัดพร้อมหรือไต่สวน ปกตินั้นเนี่ยนะครับถ้า นัดนัดพร้อมก็พร้อมอย่างเดียวเพื่อที่จะกำหนด
ค่ะ
วันกระบวนการพิจารณาหรือวันไต่สวน
ค่ะ
ในกรณีใช้นี้ใช้คำว่าหรือ
อืม
ซึ่งเนี่ยนะครับ การไต่สวนอาจจะใช้หลายวันก็ได้ หรือจะเป็นวันเดียวเลยก็ได้
ค่ะ
นะครับถ้ามีพยานหลักฐาน จากการทำคำชี้แจง นะครับตามที่ศาลได้สั่งไปนั้นเนี่ย ถ้าการการชี้แจง มีข้อเท็จจริงที่ยุติได้ว่าเพียงพอแล้ว ก็จบในวันเดียวก็ได้ หรือเนี่ยนะครับศาลใช้โอกาสเนี่ยนะครับในการเบิกความไต่สวน
อืม ค่ะ
นะครับจำนวน พอสมควรจนกระทั่งเห็นข้อเท็จจริงก็ได้
ค่ะ
ดังนั้นก็มีตัวอย่างหลายวันก็มี
ค่ะ
จบภายในวันเดียวก็มี
ก็มี
นะครับหลายกรณีการการถอนประกันผมบางครั้งก็ นะครับก็มีการไต่ นะครับแล้วก็นัดวัน
อืม
หรือว่านี้นะครับไต่แล้วก็วันนั้นเลย
ค่ะ
ก็มีให้เห็นอยู่แล้วเพราะว่าถูกถอนการประกันหลายครั้ง
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับ ในกรณีนี้อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย เมื่อหมายจำคุก เมื่อคดีถึงที่สุดเนี่ยนะครับ เดิมนะครับจากโทษแปดปี
ค่ะ
เมื่อมีพระบรมราชโองการลดโทษ นะครับ ศาลก็จะออกหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุดให้ใหม่ นะครับแล้วก็กำหนด วันครบ ราชทัณฑ์ก็มีหน้าที่ในการปฏิบัติตาม เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ ศาลฎีกา
ค่ะ
นะครับเมื่อความจริงได้ปรากฏ นี่ไม่นับว่าส่วนอื่นๆเช่นแพทยสภาเนี่ย การประชุมแพทยสภาในวันที่แปดพฤษภานี้เนี่ย ในชั้นอนุที่มีนายแพทย์อมรนั้น ท่านจะส่งเรื่องอย่างไรเพราะว่าตัวท่านเองเนี่ยหลังจากมีแถลงการของคณะผู้บริหารท่านก็ไม่เคยให้ข่าวเลยเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้บอกว่าเสร็จแล้ว เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อมีเอกสารเพิ่มเติมนั้น ก็ระยะเวลาเนี่ยนะครับมันก็ควรที่จะเพียงพอหรือไม่
อืม
ในส่วนของชั้นปปชเองก็อยู่ในสองสถานะ
ค่ะ
นะครับคือสถานะของการเป็นโจทก์ในคดีเดิมที่ศาลได้มีการพิพากษา
อา ค่ะ
นะครับจำคุกนะครับในจำนวนสองคดีจากสามคดี
อา ค่ะ
และทางสำนักงานอัยการสูงสุดหนึ่งคดีเนี่ย
อืม
นะครับก็ก็จะต้องรายงานสถานะณปัจจุบันนี้เช่นเดียวกันเพราะว่าในส่วนของปปชนั้น ท่านเอกวิทย์ในคณะในฐานะหัวหน้า ประประธานคณะอนุกรรมการไต่สวนและเป็นเจ้าของสำนวนคดีนี้
ค่ะ
นะครับซึ่งมติปปชชุดใหญ่ ได้รับ พิจารณาในการไต่สวนกันไปแล้ว ดังนั้นทุกอย่างก็เป็นความคืบหน้ากันทั้งหมด
ค่ะ
วันนี้อย่างไรก็ตามนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะต้องคิดอ่านกัน
อืม
ผมในฐานะคนผ่านทางเรื่องนี้มาก่อน
ค่ะ
และก็ถูกคุมขังเงินห้าครั้งแล้วก็ มีประสบการณ์นะครับมีทุกเรื่องทุกมุม นะครับทุกเรื่องราว ที่อยากจะบอกเพื่อเตือนกันว่าอะไรก็เกิดขึ้นมาได้
อืม
นะครับจะวันเดียวหรือหลายวัน
ก็เป็นได้
ก็ก็เป็นไปได้ทั้งหมด
ค่ะ
นะครับแต่อย่างไรก็ตามนั้น ถ้าบ้านเมืองนี้ต้องการที่จะปราบปรามเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน
ค่ะ
คนที่จะต้องมีความเกรงกลัว ต่อการที่จะคิดกระทำการทุจริตคอร์รัปชัน กฎหมายต้องมีความศักดิ์สิทธิ์
อืม
และไม่ต้องละเว้นใคร
ค่ะ
ถ้ามาตรฐานนี้เนี่ยนะครับใช้บังคับไม่ได้ เราจะปราบปรามการทุจริตซึ่งเป็นภัยใหญ่ ของชาติบ้านเมืองเนี่ยนะครับที่ทำให้ประเทศมันแทบจะหมดสภาพอยู่ในขณะนี้เนี่ย นะครับจะพูดอย่างไรอะไรกันก็ตาม โลกแห่งความเป็นจริงนั้น เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยกำลังจะพังกันทั้งกระดานกันอยู่แล้ว
อืม
ไม่ว่าเนี่ยนะครับจะเป็นมุมใดอะไรก็ตาม
ค่ะ
รากฐานเนี่ยนะครับคือทั้งโลกเจอโควิด นะครับและประเทศก็จำนวนมากที่เจอภาษีซ้ำและก็อยู่ในระหว่าง การนะครับงดการบังคับใช้เก้าสิบวัน
รอเจรจา ค่ะ
นะครับและทำไมประเทศไทยเราจึงเป็นประเทศหลักๆประเทศเดียวอยู่ในภูมิภาคเนี่ย
อืม
นะครับเพราะว่า ประเทศอื่นๆเนี่ยถ้าเราดูภาพข่าวหรือดูอะไรก็ตามเนี่ย ทำไมนักท่องเที่ยวเขาแห่กันไป
ค่ะ
นะครับขนาดประเทศไทยเนี่ย นักท่องเที่ยวหาย และคนไทยก็มีกำลังซื้อที่ลดน้อยถอยลงไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ได้สร้างความเชื่อมั่น และความศรัทธาให้เกิดขึ้น ทั้งคนไทยภายในชาติ และเนี่ยนะครับกับต่างชาติ นะที่ให้เขามีความเชื่อมั่นกับประเทศไทยนั้น เราไม่มีเนี่ยนะครับ มีหน้าที่จะโงหัว
ค่ะ
ขึ้นเนี่ยนะครับจากภัยทางเศรษฐกิจ
อืม
อันเป็นผลเนี่ยนะครับจากเรื่องความไม่เชื่อมั่นความไม่ศรัทธา
อืม
และก็ยิ่งกระทำในสิ่ง ที่ทำลายเนี่ยนะครับเรื่องความเชื่อมั่นความศรัทธากันต่อไป
ค่ะ
กรณีนี้ก็เมื่ออยู่ในอำนาจของศาล
อืม
นะครับอย่างไรก็ตามเราก็เคารพดุลพินิจของศาล
ค่ะ
นะครับท่านก็ว่าเนี่ยนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งนั้น เราได้แลเห็นอารมณ์ของผู้คน
ค่ะ
ที่ข่าวชิ้นแรกที่ยกคำร้อง
โอ้โฮ
และไม่มีสร้อยอธิบายตามนั้น
ค่ะมาแบบสั้นๆเลย
นะครับห้วนๆอย่างนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็คงจะเห็นกระแสของสังคม
ค่ะ
นะครับว่าไปกันอย่างรวดเร็ว นะครับแต่ว่าเมื่อความจริง นะครับในแถลงของศาลฎีกาได้อย่างครบถ้วน
อืม
นะครับความร้อนต่างๆก็ได้เย็นลง
ค่ะ
คือทั้งหมดนั้นผมว่าที่ใหญ่มากกว่าความรู้สึก นั่นก็คือเรื่องว่าบ้านเมืองนี้นั้น กระบวนการยุติธรรมจะต้องถูกทำลาย เพียงแค่เพื่อใครคนใดคนหนึ่งหรือไม่เนี่ยนะครับ เพราะว่าสภาพของบ้านเมืองเนี่ย มันจะเดินไปยากบ้าง กับภายใต้สถานการณ์อย่างนี้
ค่ะ
วันนี้ผมก็ได้อ่านที่ นายกรัฐมนตรีได้กล่าวปาฐกถา
ค่ะ
เรื่องเศรษฐกิจก็ตามที่ได้มีการพยายามอธิบายเรื่องมูดี้อะไรก็ตาม
อืม
แต่ว่าเนื้อที่มันมากก็เรื่องคือคือเรื่อง Entertainment Complex
ค่ะ
สถานบันเทิงครบวงจร
ค่ะ
พยายามอธิบายเรื่อง สิบเปอร์เซ็นต์
อืมไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
นะครับ อธิบายว่าประเทศไทยไม่ได้เสียอะไร เพราะต่างชาติเข้ามาลงทุน
ค่ะ
ปัญหาข้อเท็จจริงก็คือว่าประเทศไทยมีแต่เสียกับเสีย ต่างชาติมีแต่ได้กับได้
อืม
และเนี่ยนะครับ ก็มีคนไทยบางบางคน
ค่ะ
ที่มีแต่ได้กับได้ กับคนไทยทั้งชาติที่มีแต่เสียกับเสีย เอาเรื่องแรกก่อน ถ้าใช้ที่ของการท่าเรือแห่งประเทศไทยเนี่ย เราเสียดินแดน นะครับ ที่มีภูมิทัศน์สวยที่สุด ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งในเขตพื้นที่มหานครก็เหลือแปลงใหญ่ อาจจะเป็นแปลงเดียวแล้วก็ได้
ค่ะ
นะครับให้กับ Entertainment Complex ความจริงก็คือให้คาสิโนเนี่ย
อืม
พยายามอธิบายเรื่อง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ สิบเปอร์เซ็นต์ มันคือรายได้ ถ้าเป็นข้อมูลอาจารย์ชิตวันนี่ก็ หกสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
รายได้มาจากคาสิโนเป็นหลัก
อืม
แต่ว่านี่นะครับ การท่าเรือแห่งประเทศไทย ที่เขามีรายได้ต่อปีเฉลี่ย เจ็ดพัน ล้านเนี่ย ซึ่งเป็นกิจการที่ได้กำไรนะ แต่ว่าการที่เสียดินแดนให้ไป ทำบ่อนคาสิโนเนี่ย การพยายามอธิบาย นะครับเรื่องสถานที่จัดคอนเสิร์ต
อืม indoor
กับศิลกับศิลปิน นะครับคนหนึ่งเนี่ยซึ่งสิงคโปร์เขาจ้าง คุณเศรษฐาก็สารรูปมาแล้วเนี่ย ว่าสิงคโปร์เขาจ่ายเงินมากกว่า คือประมาณห้าร้อยล้าน
ค่ะ
และเนี่ยครับมันมีเงื่อนไขก็คือว่าไปแสดงที่อื่นไม่ได้ ไม่ได้เกี่ยวว่าจะมาประเทศไทยหรือไม่มา